สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru พร้อมกับรูบิกปรึ๊บปรึ๊บ Yeet Ball ครับ Yeet Ball ก็คือรูบิก ทรงกลมนะครับ Yeet Ball ของ วาย เจ นะครับ ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับ Yeet Ball Yeet Ball คือรูบิกทรงกลมนะครับ มีทั้งหมดหกสีคือขาว ตรงข้ามกับเหลือง นะครับ แดง ส้ม แล้วก็เขียวกับน้ำเงิน นะครับ ก็วิธีการหมุนก็จะหมุนแบบ อย่างนี้ครับ หมุนไปสลับไป เทคนิคการหมุนนะครับถ้าใครเล่นไอวี่เป็นก็หมุนเหมือนกับไอวี่เลย นะครับ ไอวี่การหมุนก็คือ ขึ้นขึ้นลงลงหรือลงลงขึ้นขึ้นอย่างเงี้ย ทีนี้ ยุอ่ะยุด Yeet Ball ก็จะหมุนแบบลงลงขึ้นขึ้นดูผมสลับแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้เรามาลองเล่นดูนะครับ วิธีการเล่นนะครับ Yeet Ball ก็คือ เราจะทำสีหลักก่อนสีหลักก็คือขาว น้ำเงินกับแดง ก่อนอื่นต้องทำขาวก่อนทำ center ขาวก่อนหมุนขาวมาหากัน อย่างนี้ครับ ฟึบ แล้วก็ทำขาวครับสูตรคือถ้าชิ้นขาวอยู่ทางด้านขวานะครับให้หมุนขวาก่อนขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้น เสร็จแล้วเราจะทำแดงหรือน้ำเงินก่อนก็ได้ ตอนนี้ผมอยากทำแดงมาก นึกแดงไม่ได้แล้วน้ำเงินสิ น้ำเงินก็ลำบาก เพราะว่าแดงกับน้ำเงินสลับกันก็ง่ายๆเอา ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นเอามันขึ้นไปบนก่อนครับ ตอนนี้น้ำเงินขึ้นมาเรียบร้อยแดงก็ขึ้นเรียบร้อยเอาแดงอย่างน้ำเงินมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาน้ำเงินมาใส่ ขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้นแดงก็จะขึ้นมาบน เราก็จะเอาแดงมาใส่ เอาไว้ด้านไหนก็ได้ไว้ด้านซ้ายถ้าไว้ด้านซ้ายเราต้องหมุนซ้ายก่อนถ้าเอาไว้ด้านขวาก็หมุนขวาก่อนเอาไว้ด้านซ้ายแล้วกัน ถ้าไว้ด้านซ้ายก็ซ้ายลง ขวาลง ซ้ายขึ้นขวาขึ้นตอนนี้สีหลักเสร็จแล้วครับ ขาวแดงน้ำเงิน นะครับต่อไปเรามาดูด้านบน ด้านบนนะครับด้านบน มันก็มีสองกรณีกรณีแรกคือเสร็จเลยกรณีที่สองคืออย่างนี้ครับแบบนี้เลย นี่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 เห็นไหมเหลืองไม่อยู่ เขียวขาดเหลืองส้ม อย่างเงี้ย ตรงนี้เหลืองขวาให้มาทางซ้าย อันนี้ เหลืองทางซ้าย ให้มาด้านขวาสังเกตมันต่างกันนะ แล้วจะทำยังไงอ่าในกรณีที่ข้างบนมันไม่ถูกเราก็แค่ดู ดูซ้ายกับขวา ตอนนี้เหลืองตัวนี้เราอยากเอามาด้านขวาเหลืองตัวนี้เราอยากมาด้านซ้ายเดี๋ยวผมจะเอาด้านขวามาด้านซ้ายก่อน ลักษณะการหมุนถ้าอยากเอา center มาทางด้านซ้าย ให้ ให้เราหมุนทางที่มันมีสองชิ้นก่อนคือขอบก่อนอย่าหมุนด้านนี้นะหมุนด้านนี้ไม่มีเกิดอะไรเกิดขึ้น ผมจะหมุนด้านนี้ก่อนก็คือ แบบนี้ เนี่ยซ้ายลงขวาลง ซ้ายขึ้น ขวาขึ้นเราจะมาดูว่าสีหลักของเราคือขาวน้ำเงินแดงแดงหายนะครับ แดงขึ้นไปข้างบนแต่เหลืองเสร็จ ก็ง่ายๆครับแค่เอาแดงเอามาตรงนี้ แล้วก็ใช้สูตรเดิมครับ เพราะว่าถ้าไว้ที่เดิม เราหมุนซ้ายลงขวาลงมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราต้องเอามาไว้ด้านนี้ เราก็จะทำเหมือนกันขวาลง ซ้ายลงขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ทำอีกรอบครับ เพราะว่ามันแดงไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ ขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้น อ่าเรามาดูนะครับปรับให้ถูกครับ เสร็จแล้วครับ อ่าทีนี้เรามาทำลูกนี้ อ่าลูกนี้ในกรณีที่ซ้ายจะไปใส่ทางด้านขวาให้เราหมุนด้านขวาก่อน อย่าหมุนซ้ายก่อนทำไมไม่หมุนซ้ายก่อนถ้าหมุนซ้ายมามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่าถ้าเหลืองมาอยู่นี่เอาตัวนี้ลงอ้าวเหลืองก็ลงมาล่างสุดไม่เอาครับ แต่ถ้าเราหมุนด้านนี้ก่อนด้านที่มันมี ขอบลงก่อนก็จะเป็นเห็นไหมมันลงมาขวาลง ซ้ายลงเหลืองมาอยู่ด้วยกันละ ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น สีหลักของเราหายไปคือสีน้ำเงินซึ่งมันอยู่ด้านบน ให้เรา เอามันมาด้านขวา นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมถ้าทำครั้งเดียว มันอยู่ด้วยกันสองชิ้นก็เสร็จแต่ถ้าทำครั้งเดียวไม่เสร็จเราก็ต้องทำอีกรอบก็เป็น ขวาลง ซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้นอย่างเงี้ยถ้ามันเสร็จอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสร็จคือสองชิ้นเหมือนกันก็หมุนหา แค่นี้ครับ Yeet Ball Yeet Ball ก็ผมว่าตอนแรกผมได้มาผมก็ยังไม่ไปดูคลิปชาวบ้านแล้วผมก็ลองเล่นดู มันก็ไม่ยากนะครับแต่ถามว่า มันฝึกทักษะดีนะครับ Yeet Ball สำหรับ รูบิก Yeet Ball ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง Club Kru นะครับจะได้ยิ่งใหญ่มีเงินไปซื้อ รูบิกมาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย